สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาตังเข้า Truemoney Wallet นะครับ ด้วยแอป Dummy Land นะครับ เป็นเกมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็สามารถที่ดาวน์โหลดได้ที่ Google Store หรือ Play Store นะครับ หรือ ลิงก์ด้านล่างคลิปผมได้นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเสร็จเราก็กดเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะล็อกอินด้วยเฟซนะครับ ก็จะมีเช็คอินให้รับเหรียญทุกวันนะครับ ผมก็จะเช็คอินนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็กดคำว่าได้รับนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาหน้านี้แล้วก็กด กากบาทตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเล่นเกมใดเกมหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะไปเล่นให้ดูนะครับ ก็รอให้เพื่อนเข้ามานะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาครบแล้วก็จะเล่นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็กดเล่นไปเลยนะครับ ส่วน ตรงนี้
แปด
คะแนนก็จะได้รับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ
สอง
คะแนนจะได้รับก็อยู่ตรงนี้นะครับ
สาม สิบ
นี่เลยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้จบเกมนะครับ
เก้า
เดี๋ยวมาดูตอนผมเล่นจบเกมนะครับ ว่าผมจะได้ไหม หลังจากที่ผมได้เล่นเสร็จ ผมก็จะได้รับมาหกร้อยตรงขึ้นเมื่อกี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ออกไปดูคะแนนของเราเลยนะครับ ก็ออกมาเนี่ยนะ ก็จะขึ้นคำว่าแลกเลยนะครับ เราก็กดเข้ามาเลยนะครับ ก็จะมีแลกตามนี้เลยนะครับ บัตรเติมเงิน บัตร True Money ก็จะมีแลกอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ บัตรเติมเงินขั้นต่ำสุดก็ จะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็จะมูลค่าสิบบาทนะครับ ส่วนผมจะเก็บไว้แลก Truemoney Wallet นะครับ ผมจะพามาดูส่วน หาเงินที่อื่นนะ ตรงที่อื่นนะครับ ก็จะมี การ การเชิญเพื่อนนะครับ ก็เชิญตรงด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับนะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนได้นะครับ ก็รบกวนกดลิงก์ด้านล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเชิญเพื่อนเราก็จะได้รับรางวัลนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ ด้านล่างคลิป เพื่อเป็นการติชมกันได้นะครับ